สวัสดีค่ะ พบกับมาลอนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแจ้งข่าวดีกับทุกๆคน โอ้โห รู้สึกหนาว โอ้ย ก็ ก็ จะมารับ เอ่อ เปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้วนะคะ ก็คือ question and answer นะคะ หรือว่าคำถามและคำตอบนะคะ ก็ ให้ถามนะคะว่าคือแบบ ถ้าใครมีคำถามแบบ อยากจะถามมาลอนหรือว่าจะถามเกี่ยวกับตัวมาลอนหรือว่าเกี่ยวกับ channel เกี่ยวกับอะไรก็ได้อย่างประมาณไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็สามารถถามกันมาได้นะคะ ก็ตัวอย่างนะคะก็ ขึ้นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอิ่มจะบอกว่าตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะคะ ที่จะเปิดรับ คิว แอนด์ เอ เพราะว่าอะไรนะหรอ กลัวว่ามันจะไม่มีคนตอบไง ความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนอัพคลิปร้องเพลงเพลงแรกใน channel นี้ แบบ มันจะมีคนมาฟังเหรอ มันจะมีคนมาแบบ กดไลค์ มีคนมาแบบมาชอบเหรอ อะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันก็ดีมาลอนก็เลย แล้วเอ่ออันเนี้ยมาลอนก็ได้ กำลังใจนะคะ มาจากน้องบีมหรือว่าบีมคิส channel ด้วยนะคะบีมคิสเออ channel ด้วยนะคะ ก็เลยโอเคทำใจกล้าๆ แล้วก็มารับ คิว แอนด์ เอ นั่นเอง เอ่อ ก็ เดี๋ยวมารอนนะคะ จะ เอาคำถามนะคะ ที่ทุกคนถามนะคะ มา เอ่ม มาตอบนะคะในคลิป อะไรวะ ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็คือจะลงชื่อคลิปนะคะไว้ตรงนี้ นี้จะเป็นชื่อคลิปแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ลงนะคะ อืม ก็น่าจะ ปิดรับ คิว แอนด์ เอ ตอน ตอนที่มันมีคนมาถามเยอะๆมั้งแบบ คำถามมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นคนเดียวแต่ว่าถามเยอะก็แบบ ถามประมาณยี่สิบข้ออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออปิดเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ จะมาทำเรื่อยๆนะคะ ถ้า ได้ ผลดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ ก็คือ เออของบางคนมันจะมีบอกว่าติดตามอะไรอย่างนี้ ก็ให้กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืม เอ้ย พูดไปแล้วนี่หว่า ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถามกันมาหน่อย